อ๋อเซลฟี่ทางด้านนี้ด้วยนะคะ ซนซนพี่พี่ซนซนยิ้มได้เลย ยิ้มหวานเลย ยิ้มหวานเลย อ๋อยิ้มหวานรอเลยนะ ขอแชร์แบบเร็วๆนิดนึงนะแม่ๆขอแชร์เร็วๆนิดนึง สองนิ้วสองนิ้วใครมี oppo ชู oppo ได้เลย ใครมี oppo ชู oppo ได้เลยอ่ะ3 2 1ยิ้มค่ะ น่ารัก เออ น่ารักอุ้ยตายมีคนทำสัญลักษณ์ตัวแซด อ่ะฝั่งนี้ด้วย อาจจะรบกวนฝั่งนี้ด้วยหรือยังคิดภาพเราไว้แล้วขอแชร์แบบไวๆขอแชร์แบบไวๆนะคะ ใครมี oppo ชู oppo ขึ้นมาเลย ใครไม่มีนะคะแอคท่าน่ารักน่ารักยิ้มหวานแบ๊วๆได้เลย โอเค3 2 1ยิ้มหวานเลยจ้า โอ้โห น่ารักนะคะน่ารักมาก วันนี้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะกับพี่ซีแล้วก็น้องนุนิวเนาะ โอ้โห ถ่ายกันสนุกสนานมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนร่วมถ่ายรูปกันค่ะกับศิลปินของเรานั่นเองค่ะ สำหรับระหว่างนี้นะคะ พี่ๆซนๆท่านไหนค่ะแม่ๆท่านไหนสนใจอยากจะแบบว่าแชร์ and share ภาพสวยๆในส่วนของตัวแฮชแท็กของงานของเราในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากรับของสมนาคุณค่ะ ก็เรียกได้ว่ายังสามารถนะคะร่วมกิจกรรมดีๆกันได้เลยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ และสำหรับตอนนี้นะอาจจะต้องขออนุญาตค่ะ invite นะคะ อันนี้เหมือนศิลปินไม่อยากลงจากเวทีใช่ไหม ไม่อยากลงจากเวทีใช่ไหมคะ
ขอบคุณทุกคนที่มาหาวันนี้นะ
ใช่ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาหาวันนี้ชั้น 2 ด้วย
ขอบคุณครับข้างบนด้วยครับ
ชั้น3ด้วย
นี่ฮาว
ไหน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 ขอเสียงกรี๊ดดังๆส่งอีกทีได้ไหมคะ โอ้นะคะ สำหรับในตอนนี้
ครับ
ก็อาจจะต้องซีแล้วก็น้องนิวกลับบ้านแล้ว
再见
หนูอะไรติดฟันไม่รู้อะ
อุ๊ยตายแล้วมีแบบหมูติดฟัน นี
ไหนเลย่ติด
ก่อนจะจากลากันไปนะคะ
หมูติดฟันเขาแบบทำให้หมูติดฟัน
โอเค หมูติดฟัน อ๋อทำให้หมูติดฟันนะคะเราก็มีการแบบว่าโมเมนต์หวานๆเล็กๆน้อยๆก่อนจะจากลากันไปด้วยจะต้องขออนุญาตลากันไปแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ขอบคุณทางพี่ซีแล้วก็น้องนุนิวมากๆเลยที่แวะเวียนมาร่วมงานกันค่ะกับทาง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ครับขอบคุณมาก
Oppo Reno 5G นั่นเอง
ขอบคุณครับ
นะคะ
ไปเจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่ครับทุกคน
แล้วก็แน่นอนค่ะว่าอย่าลืมนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากทราบว่า เราจะมีค่ะในส่วนของกิจกรรมอะไรดำเนินกันต่อไป สามารถติดตามนะคะในส่วนของช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะของทาง Oppo กันได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องทาง Facebook IG หรือว่า Instagram หรือจะเป็น TikTok นั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะนะคะความสนุกของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะอยากแวะเวียนมาร่วมกิจกรรมดีๆกันจากทาง Oppo ของเราค่ะ ในส่วนของ Oppo AI Hyper Party ก็ยังคงเปิดให้คุณลูกค้าได้แวะเวียนมาร่วมสนุกกันอยู่ ซึ่งขออนุญาต recap นะคะในส่วนของกติกากันเล็กๆน้อยๆค่ะ แน่นอนว่าคุณลูกค้านะคะสามารถรับในส่วนของ Passport Party กันได้เลยที่ Info Center ด้านหน้า